ว้าว นี่แหละ ว้า เอื้อ จะตาย จะตาย เอาละ เป็นยังไงล่ะ ฮะ จะได้ก็ไม่บอกเพื่อน ไปแล้ว <sighs> เพื่อนบ้านพ่อมึงอะ เห็นบ้านมึงเหมือนแต่คนเดียวมึงอะ เพื่อน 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 นี่แหละ เจ้านั่นน่ะ มันจัดการจะแหละ เอาไปจัดการ สร้างหุ่นยนต์มาจัดการมาหน่อยได้ไหม ได้สิ แล้วขอใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่งนะ ได้ เสร็จยังเนี่ย นานมากเลย เดี๋ยวใส่แบตเตอรี่ก่อน จึ๊ก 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 โอเค ได้แล้ว เปิด ปิ้ง หุ่นยนต์ทำงาน รับทราบครับเจ้านาย ไปจัดการเจ้าส้มนั่นหน่อยได้ไหม ครับเจ้านาย จะส้มนี่ละเจ้านาย ใช่ มันตรงนู้นน่ะ มาสตาร์ทกันหน่อยปะล่ะ นายทำเพี้ยนฉันงั้นเหรอ ไอ้เขียวนั่นน่ะ ใช่ โอเค แกตายซะ เอื้อ ผมต้องการปืนเลเซอร์ครับเจ้านาย ได้ ต้องการนะ โอเค มาเอาไป เอาไปเถอะ เลเซอร์อะ คือเลเซอร์ โอ้ สุดยอดมากครับเจ้านาย แกทำเพื่อใจก็ได้ ไม่เป็นไร ผมมีเลเซอร์ครับ กาก เลเซอร์แกกาก ว้าว ต้องใช้เวลารีโหลดแล้ว ผมไม่ต้องการปืนเลเซอร์อีกต่อไปแล้ว ผมต้องการปืนกลที่หนักที่สุดในโลก งั้นจะเอานี่ไปเลย ว้าว
ดู โอ้ สวยมาก นี่เหมือนการ์ตูนเลย เหมือนปะ เฮ้ย น้อง
ว้า ยา จะคือข้าวโพดแมนไม่มีวันตาย ว้าว ว้าว ขอบคุณมากครับเจ้านาย ที่จะเคยเก๋ เจ้านายเขียว ส่วนฉัน ไอ้โง่ ส่วนฉัน สับปะรด ส่วนฉัน คือฝรั่ง ส่วนฉันโรบอท มึงสอนกันเป็นโรบอทจริงๆ เลยยิงไม่เข้าเลย อ่ะ ผี มันไม่เกิดอะไรขึ้นได้ เฟรดดี้ เดี๋ยวฉันเป็นไปฉันเป็น ต้องปืนนี้ เออ ฉันเฟรดดี้งั้นเหรอ โอ้โห ปืนนี้ไม่ดี โยนทิ้งมันเลย มันต้องปืนนี้
โอ้ ดู โอ้ สวยเวอร์ นี่เหมือนการ์ตูนเลยเหมือนปะ เฮ้ย น้อง
เฮ้ย แกได้ที่จะหุ่นยนต์ จะหุ่นยนต์ ย่า จี๊บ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  จะหน้าประตูวาไปมิติหนึ่ง ตรงนั้นจะมีนี่ ก็วาบเข้าไปเร็ว อุ้ย เจ้าหุ่นยนต์เหล็กนี่ยังต่อสู้กันอยู่ กูติดหำมึงแล้ว อี อ้า อ้า โอ้ ไอ อ้าว อ้าวจะทำกู ไอ้ ตีนกู ไม่ อี ถีบแม่ง ถีบแม่ง ขาขาด แกนี่มันทนยากจริงๆเลยเอื้อ ครั้งที่สาม ครั้งที่สามนี่โดนทีเวียบมาเลยจ้า เอื้อ เอาใหม่เอื้อ เอื้อ เอื้อ เต็มหัวกูเลย ครั้งที่สี่
โอ้สวยเวอร์นี่เหมือนการ์ตูนเลยเหมือนปะเฮ้ยน้อง
มาดิกูขาขาดละเอือ เอือ เอือ ครั้งที่ห้า โอ้โหทั้งครั้งที่ห้าแล้ว บึงอืดจริงๆเลยนะโอ้โหไอหุ่นยนต์เวน เย็ดเอือ อืม อ้วแขนขาด สัตว์ หัวโขกมึงเลย อือ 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 เอือ อ้าว ใครก็ได้ช่วยด้วย เอามือกูออกไป เอามือกูออกไป เออ เด สบายขึ้นมาหน่อยละ ไม่ ครั้งที่10กูตายแน่ นี่มันครั้งที่เท่าไหร่วะเนี่ย ครั้งที่6แล้วเหรอ จะตายครั้งที่เท่าไหร่กัน เนี่ยเอื้อ หัวกูขาด เอาหัวกูออกไปทีเอื้อ ครั้งที่7ไอ้สัตว์เอ้ย ทีบ ครั้งที่8แน่เลย นั่นไงกว่าละ2 ครั้งกูก็โดนทรยศแล้ว โอ้
อุ้มหมาอุ้มแมวได้อุ้มแกะแล้วน่ารักไหมตะมุตะมิตะนะ
ครั้งที่9แล้ว ครั้งที่10ข้ามค่ะรอบนี้กูไม่ห้ามตาย ตายแน่ Fuck ไม่ กูโดนทรยศแล้ว ไม่ เออ มันต้องอย่างนี้ ตายกันทั้งโลกเลย เฮ้ยสักหมัดเปล่า เอาดิ ไม่มีครับเย็ดเด้